มาค่ะวันนี้มากินส้มตำกันจ้าส้มตำเครื่องแน่นๆ หน่อไม้ต้มแล้วก็ หอย หนวดหมึกน้อยหนวดหมึกมินินิดนึงจ้ะ แซ่บๆด้วยกันจ้า จอนนี่ก็กินอยู่นี่แหละแต่จอนนี่ไม่ได้กินส้มตำ จอนนี่กินก๋วยเตี๋ยว
I had my microphone on and it was translating what you're saying into English.
จอนนี่อยากรู้ว่าแองจี้พูดอะไรจอนนี่เปิดแอป นี่จ้ะส้มตำต้องคู่กับนี่เลยโคคาโคล่า อยู่ครบทุกคนแหละ จอนนี่ไฮดี้ เพโตสแต่ไม่ได้อยู่ในวิดีโอเพราะว่าไม่ได้กินส้มตำ มาจ้ะ ลงมือกันเลย อาจจะไม่ได้ใช้มือกินแซ่บๆเหมือนช่องอื่นนะเคยลองแล้วแต่ว่า แสบมือจ้ะนอนไม่ได้ หน่อไม้มาแบบเป็นถุงสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะ ต้องต้ม หลายๆรอบอะ ต้มจนน้ำมันใสอะถึงจะได้รสชาติแบบ เหมือนหน่อไม้ต้มที่เรากินที่ไทย ไม่งั้นมันจะออกเปรี้ยว หอย หนวดหมึกมินิแบบมินิจริงๆวันนี้ เผ็ดปานกลางจ้ะ เครื่องแน่นมากวันนี้ส้มตำเน้นเครื่องไม่เน้นมะละกอจ้ะ ปลาร้าขวดสุดท้าย ตำครกสุดท้าย เมื่อวานสั่งไปแล้วสั่งออนไลน์สั่งมา10 กว่าขวด เขาบอกว่าประมาณ 3-5 วันจะถึงนะคะจะรอได้หรือเปล่า ไม่ได้กินส้มตำ 3-5 วัน หวังว่าจะถึงก่อนกำหนด คนอยู่ต่างประเทศกินปลาร้ายี่ห้ออะไรกันจ๊ะ คนที่ไทยกินยี่ห้ออะไรไอจี้กินพี่ไม้อะแซ่บไหมกับตำมั่ว กินแค่2ยี่ห้อนี้แหละ น้องเฮดดี้กินแตงกวาอยู่ข้างๆ กัดกินแตงกวาใกล้จะ1 ขวบแล้วค่ะ น้ำแข็งจากเครื่องทำน้ำแข็ง อาหารโปรด2อย่างของแองจี้ก็คือส้มตำกับก๋วยเตี๋ยว กินทุกวันก็ได้ หน่อไม้กับหอย Are you done? แตงกวาหมดละ เริ่มมีเสียงแล้วน้องไอดี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย